วันพุธที่ 15 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เวลา 9:30 น.นายเจษฎา จิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ลงพื้นที่มอบนโยบายและแนวทางปฏิบัติราชการ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมรับฟังปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ณ ศาลาประชาคมอำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายยุทธนาแก่นทอง หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรม พร้อมด้วยนายสุภาศักดิ์ทองมีเพชร หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างที่ 4 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้ข้อมูลแผนพัฒนาลุ่มน้ำในเขตพื้นที่อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ต่อมาเวลา 13 นาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ลงพื้นที่บริเวณจุดก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำวิภาวดี
ตำบลตะกุกใต้
เพื่อรับฟังความคิดเห็นของราษฎรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบและราษฎรผู้ได้รับผลประโยชน์ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลในการศึกษาความเหมาะสม และทำความเข้าใจกับราษฎรที่ได้รับผลกระทบ โครงการอ่างเก็บน้ำวิภาวดี ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลตะกุกใต้ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันอยู่ระหว่างขั้นตอนศึกษาความเหมาะสม มีแผนก่อสร้าง 3 ปี พ.ศ. 2568 ถึง พ.ศ. 2570 เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะมีความจุที่ระดับเก็บกัก 2 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการอุปโภค บริโภค และการเกษตรของราษฎร มีพื้นที่รับประโยชน์ 2,000 ไร่ วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 เวลา 9:30 น.นายพงศ์กร กำแหง ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 6 มอบหมายให้นายยงยุทธ นุริศมนตรี หัวหน้าฝ่ายก่อสร้าง 2 ร่วมกับนายสมบัติมีลักษณะสม ผู้อำนวยการโครงการชลประทานชัยภูมิ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมการส่งมอบรับมอบโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านหนองสระ จังหวัดชัยภูมิ โครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำบ้านหนองสระ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบันก่อสร้างแล้วเสร็จ สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทาน 4,000 ไร่ และราษฎรได้รับประโยชน์จำนวน 450 ครัวเรือน